อยากขึ้นมาขึ้นมาน้ำกัน
<laughs> Khunngein อยากขึ้นรถด้วยนะคะ
มาเร็ว
น้องขุนคงอยากไป กับแม่วาด <laughs> แม่วาดจะกลับแล้วน้องขุน ยกค่ะ จะไปด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้ควาญรักพาน้องขุนไปอาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ควาญรักจะพาน้องขุนไปไหนกันนะคะ
น้องขุนมาเร็วมาลูกมา
อันนี้น้องขุนมาสำรวจที่พ่อใหญ่นะคะ
มาคุณมา
พอดีพ่อใหญ่เอาไปผูกไว้ใกล้ๆบ้านนะคะ
พอดี ตรงนี้แต่ก่อนพ่อใหญ่เคยอยู่นะครับแล้วก็ เอาโบวี่มาผูกนะครับ ช้างตัวผู้เขาจะสัมผัสกลิ่นกับพื้นดินนะครับ
ค่ะ
เขาจะรู้เลยว่ามีช้างเชือกไหนมาผูกนะครับ
โบวี่ แม่เลี้ยงภูผา มาผูกระหว่างที่รอแห่งาน
ไปไหมนี่ มาเร็วลูกมา
น้องขุนก็มาดมกลิ่นนะคะ
มาน้องคุณมา
ได้กลิ่นสาวๆไม่ได้นะคะน้องขุน ไป
มาเร็ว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 
<laughs> ยังไปดมขี้เขาอีก <laughs> น้องขุน ไป ไป
มา มาเร็ว มาอย่าไปเช็คโอ้มาเร็ว
สำรวจนะคะ เขาเป็นนักสำรวจนะคะ น้องขุน
มาลูกมา
ดูเขาใช้มือ
มา ลูกมาเร็ว
เขาจะ
เร็วมา
<laughs> ไม่รู้ว่าเช็คอะไร
ดูนะครับวันนี้ ผมจะพา Khunngein ไปไหนนะครับดูผมจะปล่อย Khunngein ไปแล้ว Khunngein จะรู้จัก ที่ไปไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้ย มา
เอาดินแล้ว
ลูกมา มา
ไป
มาลูกมา มาลูกมา
เดินออกกำลังกายค่ะ
มาเร็ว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  มานี่ โอ้นี่ถ้าได้ปล่อยก็อย่างนี้เลยครับ
<laughs>
มาเร็วลูกเร็ว
จะไปไหน
มาไปไหนนั่น มาเร็ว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 
เขาไปกินต้นชะอมกับต้นไผ่
มามา เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปลูกสมุนก็เต็มเลย
นะคะ <laughs> แวะอีกแล้วควาญรัก
วันนี้ มามามาลูกมา
<laughs> น้องขุนแวะอีกแล้วค่ะ
มามา มาลูกมา มาเร็วคุณเร็ว คุณกินหญ้าก่อนนะครับ คุณ มาลูกมา เร็ว มามามา ไปเร็ว
ไป
เดี๋ยวรอติดตามนะครับน้องขุนจะไปไหน น้องขุนเงินน้องขุนเงินเอ้ยเดินร่อนเลยครับร่อนเลยครับ
<laughs> เดินสำรวจใหญ่เลยนะคะ
มามามา เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วคุณเร็ว มามา มาเร็วลูกเร็ว มา
<laughs> ดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูอาการน้องขุนนะคะ ไม่ปล่อยให้เขาเดินนะคะเขาจะไปไหน <laughs>
เอาจะไปไหมครับจะไปไหมน้องขุนจะไปไหมครับ
เรามาดูนะคะ เรามาดูเมื่อเราปล่อยน้องขุนไปหาแม่วาสนาแม่เลี้ยงนะคะ
โอ้ยังเชิงอยู่นะครับ
<laughs>
จำกันได้ไหมนี่ ฮะมาเร็ว
โอ้ยเหยียบน้ำไปแล้วนะ บาย มาดูนะคะ
ใช่ละ ใช่ละมาหาแล้ว
เมื่อน้องขุนมาเจอกับแม่วาดนะคะ
เป็นจังไดลูกชายหลามาหาแล้ว
โอ้ย ไม่ได้เจอกันนานนะครับ
หอมแก้มเนี่ย
ดู เวลาเดินไม่กล้าเข้านะครับ
<laughs>
เอาหอมแก้มไหมทักทายกันหอมแก้มหน่อยครับ
ทักทายกันหน่อย <laughs>
จุ๊บๆหน่อย
ไปไหนลูก
สำรวจนะคะ ขุนเงินเดินสำรวจก่อน นี่แม่วาสนานะคะ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ หลายเดือนเลยค่ะ
จำได้บ่เนาะจำได้บ่เนาะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าน้องช้างจะจำกันได้ไหมนะคะ
จำได้บ่เนาะ สวยวะ
น้องขุนกำลังดมกลิ่นอยู่นะคะ
ไม่อยู่ไฟลาก็ได้นะ
<laughs>
เริ่มครวญครางแล้วครับ เสียงเริ่มออกแล้วนะครับ
ยังสงสัยนะคะ ขุนเงินยังสงสัยนะคะ
สงสัยอยู่นะครับว่าเป็น ใครนะครับ
น้องขุนยังดมกลิ่นนะคะ ยังเดินดมกลิ่นสำรวจอยู่นะคะ น้องขุน เดินอ้อมแล้วค่ะ อ้อมไปทางนู้นแล้วค่ะ <laughs>
เพราะว่าไอ้
เหมือนน้องขุนจะหลงหลงลืมลืม
ขุนเงินโตใหญ่แล้วครับ ใหญ่แล้ว
ค่ะ
แต่ก่อนน่ะยังน้อยๆอยู่ครับเบิ่งเพิ่นสิจำกันได้บ่เดี๋ยว ลองเบิ่งปฏิกิริยาเพิ่นครับ
ลองดูนะคะ เพราะแต่ก่อนน้องขุนตั้งตัวเล็กเนาะ
แม่นครับ
ตัวเล็กกว่าแม่วาดนะคะ
แต่ก่อนเพิ่นหักกันแห้งดีครับ
รักกันมาก
บ่ไปดอกปล่อยตัวนึงไว้ก็ อยู่นำกันนี่แหละครับ
แต่ก่อนนะคะ รักกันมาก ได้ยินแต่เสียงรถก็ยังจำได้นะคะ น้องขุนกับแม่วาด เดี๋ยวนี้เขาเป็นหนุ่มแล้วน้องขุน
เริ่มจะเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มแล้วไม่สนใจแม่นะ
หนุ่มแล้วก็ไม่สนใจแม่นะคะ <laughs> แต่ก่อนนี้ตัวเล็กๆ เวลานอนก็นอนอยู่ใต้ท้องแม่วาดนะคะ ให้แม่วาดยืนเฝ้า ตอนกลางวันก็นอนนะคะ นาน
หอมแก้มหน่อยครับหอมแก้มหน่อยครับคุณเงินครับผ
หอมแก้มทักทายกันนะ
มหอมแก้มแม่วาสนาหน่อย โอ้ยคิดฮอดตัวเนาะ
จำได้บ่จำได้บ่แม่วาดจำได้บ่จำขุนเงินได้บ่
จำได้ตัวเนาะ คิดฮอดคิดฮอด
<laughs>
จำได้นะเนาะ
ขึ้นหัวลูกไส้ลาตัวเนาะ
<laughs>
ขุนเงินครับ แม่วาสนาจะกลับบ้านแล้วนะ
นะคะ เดี๋ยวแม่วาดก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
อ้าวแม่ซื้อเมื่อบ้านอะไรลูก
<laughs> เดี๋ยวแม่วาดก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ห้องแก้มไหมห้องแก้มไหมเร็ว
<laughs>
วันนี้สงสัยจะเจอสาวเยอะนะครับ ไม่ค่อยสนใจแม่เลย
ห่วงแต่สาวๆค่ะน้องขุน นะคะ <laughs> เดินมาแล้วค่ะ ขุนเงินมาส่งแม่วาดกลับบ้าน
ครับผม มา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 
มาตามมา
ยกขาสูง ยกขาสูง
มาเร็ว
มาละมา อยากขึ้นมาขึ้นมาน้ำกัน
<laughs> ขุนเงินอยากขึ้นรถด้วยนะคะ
มาเร็ว
น้องขุนคงอยากไป กับแม่วาด <laughs> แม่วาดจะกลับแล้วน้องขุน ยกค่ะ จะไปด้วยนะคะ ไปไม่ได้นะคะ
เอาเช็คก่อน
<laughs>
โยกเราเลยเราจะว่าไง
น้องขุนยัง
บายบายก่อนนะคุณบายบายครับ
สำรวจนะคะ สำรวจรถแม่วาดนะคะ
ไปครับขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะไปได้ <laughs> น้องขุนออก สำรวจแล้วก็ไปได้ใช่ไหมคะน้องขุน
ไปไป
ค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องสีดอขุนเงิน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่อยๆไปเด้อ
สวัสดีค่ะ